ทีนี้เรามาดูการ แพ็คกล่องเลี้ยงผึ้งกันบ้าง ครับก็หลังจากที่เราทาไขทาอะไรเรียบร้อยแล้ว มี option อะไรจะแถมก็จัดการเรียบร้อยเดี๋ยวนะ อันนี้แถมไปครับวิธีการล่อผึ้ง ครับ ก็มีประตูผึ้งมีไขล่อผึ้งนะครับที่แถมไป ปุ๊บ ก็ แพ็คซาน็อตจะได้ไม่หลุดสกรูจะได้ไม่หาย ไอ้กล่องเลี้ยงผึ้งเนี่ยบางทีแพ็คมันก็แพ็คยากอยู่นะครับ ปากกัด ตีนถีบ <laughs> นะฮะอย่างเงี้ย ส่วนตรงนี้ อันนี้มันเป็นกล่องที่มีลวดนะ ก็จัดการครับ ให้มันเรียบร้อยซะไม่ใช่วิ่งไปคอกแคกคอกแคกคอกแคกอยู่ใน เดี๋ยวมันจะพังครับ แพ็คยังไงก็ได้ครับขอให้มันไปถึง ผู้ซื้อโดยสวัสดิภาพแล้วก็ไม่มีชิ้นส่วนไหนหลุดหรือพังเท่านั้นแหละก็คือจุดมุ่งหมายครับ เมื่อบอกทำงานอย่างนั้นอย่างนี้ทำได้วิธีการไม่เกี่ยงครับเกี่ยงอย่างเดียวไปให้รอด ต้องรอดอะไรประมาณนี้ครับผม <laughs> ก็หลากหลายบางคนก็ใช้ห่อกระดาษธรรมดาบางๆนะ ผมก็เห็น กลับมาแล้วแต่เนาะแต่ผมนี่ใช้กระดาษหนานะครับ ตอนนี้แหละครับอะไรจะอันนี้ของแถมก็ยัดไปครับ ก็ มันทาไขไปหมดแล้วนะ บางคนก็ทาแต่ข้างในครับแต่ผมก็ทาข้างนอกไปด้วยครับมันไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมากมาย ข้างในผมพ่นผมทาไปหมดแล้วนะ อันนี้เราอยากให้ผึ้งทำรังตามขวางแล้วก็ขีดขวางครับอยากทำตามยาวแล้วก็ขีดยาว มันไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรครับ ประสบการณ์ตามความเหมาะสมอย่างเดียว บางคนบอกโอ้ต้องอย่างนั้นนะลองนะครับลองด้วยตัวเองรู้ด้วยตัวเอง ดู YouTube ก็เอาเป็นแนวทางครับเสร็จแล้ว ก็ชีวิตของเรา ก็ทดลองมาทุกอย่างแล้วครับผมมันก็จะได้รู้ว่ามันไม่ได้หรือว่ามันได้ ทำแบบนี้มันได้นะทำแบบนี้มันไม่ได้เดี๋ยวจะได้รู้ครับ 108หนทาง มันก็ไปสู่จุดมุ่งหมายเดียวกันหมด เมื่อได้ผึ้งก็ได้เงิน ครับ นั่นก็แล้วแต่ อันนี้แค่ประคองไว้เฉยๆนะครับ สำหรับกล่องนะครับให้เน้นให้ใช้กล่องหนานะครับ กล่อง2ชั้น3ชั้นใช้มันเพราะว่าเหตุที่ใช้คือมันราคาถูกมันก็ไม่ได้เนาะ มันต้องอย่างเงี้ยซ้อนได้10ชั้นนะครับ คือกล่องนั้นกล่อง5ชั้น เพราะฉะนั้นมันจะรับน้ำหนักได้ดี คือเมื่อกล่องมันรับน้ำหนักได้ดีเนี่ยเราก็แพ็คง่ายครับของก็ไม่พังนั่นเอง ใช้กล่องถูกโยไปโยมา พอมาถึงลูกค้าฝาหลุดฝาแตกไอ้นนเลียไอ้นั่นลาดโอ้ยมันก็เสียเวลา เราแพ็คไม่ดีเราจะโทษแต่ขนส่งก็ไม่ได้เนาะ จะโทษตัวเราแพ็คไม่ดีด้วย คือแต่ถ้าเราอย่างเนี้ยเราเตรียมของเราไปดีเลยครับ ที่เหลือก็คือความรับผิดชอบของขนส่ง ซึ่งปกติผมก็ใช้แฟลชนะแฟลชขนส่ง แต่ผมส่งเวฟส่ง อะไรอะเคอรี่ส่งอะไรมันก็ไม่เคยพังหรอกครับ ไม่พังนะ คือเริ่มต้นจากเรามันดีไปก่อนแล้วไง ใช้กล่องที่มันพอดีกับสินค้าอึ๊บ นะฮะ มันพอดีเป๊ะเลย มันก็จบไงแต่ถ้ากล่องมันหลวมเนี่ยถ้ากล่องมันหลวมเนี่ยไปอย่างนี้ไม่ได้นะครับไปอย่างนี้ไม่ได้ ตอนนี้มันยังหลวมๆหน่อยๆแล้วก็อ้าวเดี๋ยวนะ ผมเอาไปไว้ไหนแล้วเดี๋ยว หาก่อน
ร้อนนะ
ก็เนี่ยครับ ผมมีกระสอบนี่กระสอบปุ๋ย ที่จริงแล้วอ่ะแต่ตอนนี้ฟางป่ะปกติแล้วผมใช้ฟางนะฟางเอาใส่กระสอบเอาฟางข้าวในใส่กระสอบนะ ใส่กระสอบแล้วก็ตีเป็นแบนแบนมันก็ช่วยได้เยอะเพราะฟางมันของฟรี ครับแต่ตอนนี้มันหมดก็ยังไม่ได้ไปเก็บมาใหม่เลย ก็เอางี้ก่อน นะครับ คือถ้าใช้กล่องหนาแบบเนี้ยไม่ต้องรัดด้วยสายรัดหรอกครับ เพราะว่ามันกล่องเนี้ยมันรับน้ำหนักได้ประมาณ10ชั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้สายรัดอย่างที่ผมเคยใช้ แค่รัดด้วยสกอตเทปก็พอแล้วครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเรามันเป็น กล่องนี้มัน5ชั้นไง แต่ถ้ากล่องใหม่ๆ2ชั้น3ชั้นเบี้ยวไปเบี้ยวมาพวกนั้นไม่รอดนะฮะ อันนี้มัน turn ได้ turn แล้วก็ไม่เสียรูปทรง คือใช้กล่องดีก่อน ใช้กล่องดีเราก็ประหยัดแล้วก็ง่ายเรื่องการแพ็ค แล้วก็สินค้าไม่เสียหายนะครับเพราะว่ากล่องมันดีไง กล่อง5ชั้นนี่ไม่ต้องห่วงครับแข็ง แต่ตอนนั้นเราต้อง มาแต่เราก็คาดไปเยอะๆครับ ตามธรรมเนียม <laughs> ไปเยอะๆสินค้ามันมีราคาเราก็ควรจะแพ็คให้มันดูมีราคาหน่อยนะ ไม่ใช่เอาถุงกระดาษหนังสือพิมพ์ห่อไปแล้วก็แพ็คไปโอ้ ครับ ผู้ซื้อบางทีก็เห็นมองเห็นแล้วเหมือนก็ไม่คุ้มค่าเงินเลย ครับแพ็คสินค้าไปเสียหายก็ทะเลาะกัน เคลมกันบางคนก็ง่ายเคลมง่ายบางคนก็โอ้โห เยอะแยะยุ่งยาก อะไรนักหนาก็ไม่รู้ นึกถึงคนซื้อครับหัวอกคนซื้อ เขาอยากได้ของที่ ถ้า คุณไปซื้อของแล้วอะ แพ็คให้มันดีๆสักหน่อย นะครับ อย่าไปหวงมันครับสกอตเทปอะ ผมซื้อมาทีละลังทีละลัง ของมันต้องปลอดภัย เห็นไหม มันดูดี ดูดียัง <laughs> ก็คือเท่านี้คุณจะ ไม่ว่าขนส่งมันจะซ้อนยังไง มันก็ไม่บุบไม่สลายครับกล่อง เพราะว่ามัน5ชั้นไงแข็งมาก ผมถึงบอกเวลาเราซื้อของมาแพ็คเราก็เลือกเราก็คัดที่ดีๆ เลือกว่าสินค้าเรามันมีราคาเราก็ หาวัสดุที่มันมีราคาสักหน่อย มันส่งมันไม่พัง ใส่ชื่อที่อยู่ไป ครับ ก็เรียบร้อย อันนี้มันเป็นสินค้าที่แตกได้ ก็ แตะไปสักหน่อยครับ ก็เสร็จสิ้นสำหรับการแพ็คนะฮะ โอเคครับคราวนี้เราก็จะส่งได้เราแฟกซ์เอ็กเพรสมารับครับ กล่องนี้ให้แฟกซ์ส่งไป ที่ไหนนะภูเก็ตโอเคครับผม jam aromdee จากสวนราชินีวันนี้สวัสดีครับ